คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เราอยู่กับเกม Splinterland นะครับ ธาตุนี้จะเป็นธาตุสุดท้ายหรือว่าเป็นเผ่าสุดท้ายแล้วเนาะที่จะรีวิวนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องของเทคนิคหรือว่าวิธีการที่จะไต่ rank นะครับผม เราลองไปดูกันเลยธาตุที่ผ่านมาครบมาแล้วนะครับธาตุนี้ก็จะเป็นธาตุมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ธาตุมืดนะครับ สำหรับ patch ชาออตที่เล่นได้นะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับจะมีทั้งหมด2ตัวที่เป็นตัว summon นะครับผม มีตัวนี้นะครับคอนเทซ่าซึ่งจะลดการยิงธนู1ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทุกตัวที่เป็นธนูเนาะ ค่าไล่3นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้แทดดิบูทนะครับผมก็คือจะทำหน้าที่นะครับลดเวท1ทุกตัวของฝ่ายตรงข้ามนะลดเลือด1นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เด่นมากใน patch ชาออตนะครับ สำหรับตัวยืนที่เด่นๆก็จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับผมตัวที่เด่นที่สุดในตัวยืนทั้งหมดก็จะเป็นตัวนี้นะครับเคิร์กวินดีคูนะครับผมซึ่งจะมี skill Thorn นะครับในการสะท้อน damage ประเภทการโจมตีระยะใกล้ประเภทกงจักรครับถ้าโดนโจมตี2สะท้อนกลับไป1ถ้าโดนโจมตี3ก็สะท้อนกลับไป2นะครับ skill Thorn นะครับผม ตัวนี้เด่นมากอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าไล่เขาแค่6นะครับเลือดเขา9เลยนะครับจัดเป็นตัวยืนตัวแรกเลยที่เขานิยมนำมายืนเล่นกันนะครับในเผ่าของธาตุมืดเนาะ ต่อมาครับก็จะมีตัว Bone Golem นะครับผมค่าไล่7โล่2เลือด6นะครับผมการโจมตี3นะครับแต่ speed ช้าไปหน่อยเนาะกว่าจะออกตัวได้นะครับความสามารถของเขาก็คือไว้นะครับในการที่จะลด damage นะครับลง1ลดทอน damage ลงครึ่งหนึ่งพูดแบบนี้ดีกว่าถ้าเขายิงมา4ก็เหลือ2ยิง2เหลือ1นะครับหรือยิง1ก็เหลือ0เลยนะครับก็คือไม่เข้าครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งเลยครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวยืนที่น่าสนใจคิปบิโต้นะครับผม ข้อดีเลยก็คือเขามี skill shield เนาะทำให้ damage ที่โจมตีประเภท1นะครับหรือว่าธนูที่ยิงประเภท1นะครับจะกลายเป็น0ทันที ค่าร่ายน้อยครับ3แต่ว่าเลือดเขาก็น้อยเนาะ2แล้วก็มีโล่1นะครับเป็นตัวกันชนได้ในยามที่เราขาดแคลนตัวชนนะครับเพราะว่าค่าร่ายเขาต่ำเนาะก็ถือว่าเป็นตัวยืนที่ จัดว่าดีแล้วกันนะครับผมที่จะป้องกันธนูกับป้องกันการโจมตีเพศระยะใกล้หรือกงจักรนะครับ ตัวที่น่าสนใจเลยใน patch ชาออต นะครับ ตัวแรกที่ผมยกให้เนาะ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับไซเลนชาวีนะครับงูนะครับมี skill sneak นะครับในการโจมตีแผงหลังตัวสุดท้ายนะครับค่าไล่5เลือด5 speed 3ถือว่าสูงมากนะครับอาจจะเป็นตัวแรกๆเลยที่ทำการโจมตีนะครับผมแล้วก็การโจมตีของเขานะครับเป็นการโจมตีระยะประชิดด้วยนะครับก็คือ2นะครับ ตัวงูตัวนี้นะครับถ้า combo กับตัว skill ลดเลือดเขา1ด้วยก็อาจจะปิดคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับ Soul Staker ตัวนี้นะครับ ผมว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเนาะไล่3นะครับ ยิงธนู2นะครับ แล้วก็โอกาสที่จะยิงก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งก็คือ Living ตัวนี้นะครับค่าไล่4เลือด5นะครับมี skill Flying ในการหลบแล้วก็เมื่อคู่ต่อสู้เราเสียชีวิตนะครับก็จะเพิ่มเลือดเขา1เป็นตัวที่ใช้ในการยื้อ turn นะครับถ้าเขานะครับอยู่หน้าตัว Soul Staker ครับ Soul Staker ผมมองว่าการที่แผงหน้าเขาจะไปโจมตีตัว Soul Staker ค่อนข้างจะนานเพราะว่ามีตัวนี้ในการยื้ออยู่ครับตัวนี้ก็ถือจัดว่าเป็นตัวที่ดีอย่างหนึ่งครับแต่ไม่มี skill โจมตีเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเลยในการพลิกเกมที่ผมมองว่ามันดีเนาะที่ combo กับไอตัว Hastian Boot ตัวนี้ครับ ก็คือตัวนี้Dead Elemental นะครับ เขามี skill ในการยิงนะครับตัวที่อยู่Poison ด้านหลังที่เป็นประเภท magic นะครับเมื่อไป combo ลดเลือด1แล้วยิงเข้า1ก็คือ สมมติว่าเจอเลือด2ครับโดนลดเลือดไป1ใช่ไหมจะเหลือแค่1พอยิงไปปุ๊บก็จะตายทันทีนะครับโดยทั่วไปแล้ว magic อะครับ monster ประเภท magic อะเลือดก็จะน้อยด้วยนะครับแล้วก็เขาว่ายิงทะลุผ่านโล่เลยครับก็ยิง magic เข้าไปยังคู่ต่อสู้ครับโอกาสที่จะเสียชีวิตเลยก็มีค่อนข้างสูงนะครับตัวเด่นๆก็จะมีประมาณนี้นะครับในแผ่นนี้เดี๋ยวลองไปเล่นสัก3ตาให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้มันหลากหลายแล้วกันนะครับ อันนี้มานา18นะครับเดี๋ยวลองไปลองดูกันครับผม เห็นไหมครับคู่ต่อสู้นะครับก็จะจัดประมาณนี้ครับคือใช้ตัว Death Elemental ครับแล้วก็ตัว Death Windiku นะครับตัวนี้ เพราะอะไรเด่นมากนะครับตัวนี้เลือดไล่6เลือด9แล้วมี skill สะท้อนด้วยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เด่นเรื่องการโจมตีเลือดที่พวกประเภทหนึ่งนะครับ16เหลือ2ลงได้เยอะมากนะ ตอนนี้เขาล่ามีตัวเวทมานะครับ ปึ๊บลดเลือดเหลือ1เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ผมมีตัวเดทด้วยยิง ไปยิงตัวนู้นก่อน ไม่เป็นไรครับเรายังมีวินดีโคอยู่ ยิงเวทก็โดนหนักแต่ว่าถ้าเกิดตีมาก็สะท้อนกลับทันทีนะครับธนูขึ้นหน้าด้วยตีไม่ได้อีกนะครับ สังเกตไหมครับว่ากระรอกผีผมตีมิดทุกดอกเลยเพราะว่าม้าบินมี skill Flying แล้วก็ speed 5นะครับผม ถือว่าจัดทีมมาชนะทางด้วยนะครับว่าไปลดเวทเขาทุกตัวเวทเขาก็เลยน้อย ทำให้ตัว summon ทำให้ตัวยืน monster ตัวแรกของผมครับ วินดิคูครับยืนได้นานขึ้นครับผมเพราะว่าเราไปลดเวทเขาหนึ่งแล้วก็เลือดเขาโดนลดอีกหนึ่งไหมครับก็เลยตานี้ชนะไป ไปดูกันอีกสัก2ตาแล้วกันนะครับ มานา16นะครับผม เขาลดเกาะมาแต่เราไม่มีเกาะเลยนะครับเราลดเวทเขาหนึ่งแล้วก็ลดเลือดเขาหนึ่งเรามาดูกันนะครับตานี้ โอเคครับเจอสะท้อนเวทครับแต่ละเวทเรายิงแผงหลังไปแล้วนะครับไม่เป็นไร โอ้เจอธนูด้วยดีที่เขาธนูเขายิงหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ยังไม่เสียชีวิต เราก็เก็บธนูเข้าไปก่อนครับผม เขายิงเราอีกหนึ่ง ตีสามแต่ว่าเรามี skill ทอนนะครับ ดึงจุดเด่นของธาตุมืดให้ได้มากที่สุดนะครับของ patch นี้ก็น่าจะเป็นตัว skill ทอนของวินดิคูเลยนะครับเด่นมาก จับคู่กับตัว Death Elemental อีกโอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะตายยากเลยในระดับหนึ่ง สำหรับตานี้นะครับ มานา24นะครับผู้เล่นชอบเล่นธาตุไฟครับโอเค เราจัดตัวสะท้อนไว้ด้านหน้าครับชอบเล่นธาตุไฟใช่ไหม ชอบเล่นธาตุไฟลดเวทก็น่าจะไม่ช่วยอะไรอยู่แล้ว ธาตุไฟของเขาก็น่าจะออกน่าจะไล่ออกก่อนเราอีกนะครับ งั้นผมขออนุญาตลดการโจมตีแล้วกัน เพื่อไปเสริมทับไอตัววินดิคูตัวนี้นะครับเคิร์กวินดิคูตัวนี้เพื่อให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้นานเพื่อจะสะท้อนได้นานขึ้นครับผม ก็เลยใช้ตัวนี้ไปเพราะว่ามี skill ลดการโจมตีประเภทระยะใกล้นะครับ ทุกตัวเลยนะนี่นะครับถือว่าดีเลยล่ะ ขอไปเจาะแผงหลังเขา5ผมเหลืออีก2 2ผมก็ไล่แค่ตัวนี้ ครับโอเค ไป ดูนะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า โอเคเขาเล่นสาย speed มานะครับ แต่เป็นธาตุไฟเหมือนเดิม โอเค ผมลดการโจมตีเขานะครับ ประเภทกงจักรเห็นไหมปุ๊บเหลือครึ่งหนึ่ง เขาตีเราก่อนแล้ว เราก็ค่อยๆเจาะแผงหลังเข้าไป โอเค เขามีเพิ่มโล่ด้วย แต่หนูนาก็โดน จับกินไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้จะสะท้อนได้นานในระดับหนึ่งหรือเปล่า โอเคครับถือว่าจัดเกมมาดีนะครับ damage ตัว Living Lava เหลือแค่2นะครับทำให้ตีตัววินดิคูเราไปได้นานเราก็สะท้อนเข้าไปอีก1แล้วเราตีเขาอีก1ครับให้ปิดเกมได้อย่างสวยงาม นะครับ keyword เลยนะครับที่ชนะได้เพราะตัวนี้นะเพราะว่าเราลดการโจมตีประเภทกบจากตัวที่เป็น monster ฝ่ายตรงข้ามครับตอนนี้ก็ถือว่าจบ ได้สวยเนาะ เห็นไหมครับถ้าเราดึงประสิทธิภาพของ monster ออกมาเต็มที่ครับ โอกาสที่เราจะชนะเกมครับค่อนข้างมีสูงก็พยายามดูคู่ต่อสู้ด้วยว่าคู่ต่อสู้เขาเลือกเล่นธาตุอะไรส่วนใหญ่นะครับเมื่อเรารู้จุดเด่นของธาตุนะครับ รู้จุดด้อยของธาตุมันก็จะเสริมโอกาสเราชนะเข้าไปอีกหนึ่งระดับแล้วกันนะครับ โอเคถ้างั้นเรามาสรุปกันเลยนะครับจุดเด่นของมันเลยหนึ่งเลยคือความหลากหลายนะครับสอง โดยส่วนใหญ่แล้วธาตุมืดค่าไล่น้อยลองสังเกตดูไหมครับเห็นไหมครับ3 1 3 1 2 4 3 1 2 4น้อยมากนะครับผมขนาดตัวยืนน่ะไล่แค่6เลือดตั้ง9ลองคิดดูดิ นี่ถือว่าน้อยนะครับเมื่อเทียบกับเผ่าอื่นครับจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยก็จะมีแค่2ข้อนี้ ส่วนจุดด้อยนะครับ ที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือเลือดเขาน้อยนะครับสามารถที่จะโดน damage แล้วก็ตายง่ายนะครับเกมจบไวอันนี้คือจุดด้อยเลยนะครับเห็นไหมเลือดน้อยมาก2 1 1 1โห4 2ไม่รวมตัวยืนนะไม่ได้พูดถึงตัวนี้นะพูดถึงภาพรวมนะครับในเมื่อเราบอกจุดเด่นไปใช่ไหมผมบอกจุดเด่นว่าเอ้ยเลือดตัวยืนเยอะ9โอเคมันแค่ตัวเดียวลองสังเกตเลยขนาดตัวยืนตัวเนี้ย ตัว Bone Golem เนี่ยดูดิ6เองนะอย่างตัวยืนตัวเนี้ย เนี่ย ปูนปิโต้เนี่ยยังแค่2เองเห็นไหมครับถือว่าน้อยอย่างธนูเนี่ยไล่3ยิง2ก็จริงแต่ว่าเลือดก็แค่2เองเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นภาพรวมเนาะแล้วก็มองเกมออกง่ายด้วยนะครับเพราะว่า ตัวยืนอ่ะ พอมันเด่นแล้วอ่ะ มันก็ทำให้รู้เลยว่าอ่ะเราจะยืนตัววินดิคูนี้แน่นอนละนะครับนั่นเท่ากับว่าเขาแก้เกมมาไม่อยากโดนสะท้อนอ่ะเขาใส่พวกธนูมาเล่นธาตุแสงมายิงธนูใส่เราอย่างเดียว โอกาสดับก็สูงนะเพราะฉะนั้นมันจะไป combo กับตัวนี้เลยนะครับเมื่อถ้าเกิดเรารู้คู่ต่อสู้อ่านเกมเก่งใช่ไหมเราลงตัวคอนเทซ่าไปเลยกันธนูด้วยลดหนึ่งจะทำให้ตัววินดิคูเนี่ยยืนได้นานขึ้นครับ โอเคอ่ะเริ่มไปไกลละอ่ะมาพูดถึงจุดด้อยต่อนะครับเริ่มไปทางเทคนิคละเดี๋ยวเทคนิคเราค่อยไปพูดถึง ข้างหน้าแล้วกัน มองเกมออกง่ายเลือดน้อยแล้วมีอะไรอีก การโจมตีสูงไหม ผมมองว่าไม่สูงนะ ไม่มีตัวที่มันเด่นๆแบบโจมตีสูงอะลองดูสิเห็นไหมจะเป็น1 1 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 1เกือบหมดเลยถ้าคู่ต่อสู้มี skill shield มาในการลดไอ้พวกนี้กลายเป็นตีศูนย์หมดเลยนะ อย่างยิงเวทก็ยิงแค่1เลย นะครับถือว่าไม่ได้เด่นเรื่องการโจมตีแล้วก็ไม่มีตัว summon นะครับ เป็นประเภทป่วนมากกว่าก็คือลดธนูลดเวทแต่ไม่ได้เพิ่มการโจมตีมากกว่าเลยทำให้ ถือว่ามุมมองของผมนะถือว่าเป็นเน้นป่วนนะครับการโจมตีไม่สูงมากนะผมถือว่าเป็นจุดด้อยแล้วกันครับเรามาสรุปเลยนะครับจุดเด่นมี2อันก็คือจัดทีมได้หลากหลายนะครับผมแล้วก็2ค่าไล่น้อย ส่วนข้อเสียมี3อย่างครับผมก็คือ ตัวส่วนใหญ่เลือดน้อยนะครับเกมมองอ่านออกง่ายนะครับเพราะว่าตัวยืนเนี่ยอาจจะมีตัวเด่นแค่ตัวเดียวเลยทำให้รู้ว่าจะต้องยืนตัวไหนนะครับผมแล้วก็3เลยการโจมตีส่วนใหญ่ไม่สูงเน้นไปทางป่วนรวมทั้ง summon ด้วยครับเน้นไปทางลดไม่ได้เน้นทางเพิ่ม โอเคจบกันไปแล้วนะครับสำหรับธาตุมืดนะครับผมก็ถือว่า จบ ทุกเผ่าทุกธาตุของ การเล่นของเกม Splinterland แล้วนะครับสำหรับคลิปต่อๆไป เมื่อผมมีโอกาสผมจะมาบอกทางด้านเทคนิคนะครับแล้วก็ เราจะซื้อหรือเช่าการ์ดยังไงเพื่อที่จะไต่ rank นะครับและให้อยู่ในระดับไหนที่เหมาะสมกับทุนทรัพย์ของเรานะครับได้ข่าวนะครับตัวบริษัท Zipmex เนาะได้เอาเหรียญตัวของ Splinterland เข้ามาในระบบแล้วซึ่งเขาก็ต้องมองเห็นนะว่า เกมประเภทนี้น่าจะอยู่อีกนานหรือว่าอยู่อีกไกลจัดว่าเป็นเกมที่ดีลงทุนแล้วยังได้เงินคืนด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีการ์ดไว้สำหรับขายหรือปล่อยเช่าได้ด้วย ผมก็มองว่ามันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ระยะยาวถือว่าดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ อีคิวจากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับผม